ก็จะได้ปุ๋ยตัวนี้ออกมาซึ่ง
นี่ครับ8ถุง100
เป็นความ
โอ้
ทำเองค่ะ
เออ
จะมีการขายแล้วครับ
ตัวนี้ปลูกแล้วไม่ทำให้ดินแข็งหรือว่า เขาจะให้พริกเพิกเนี่ยติดผลผลิตดีมากค่ะ
นี่นะครับ ปกติ
ขออนุญาตนะคะ
อืม
แรกๆที่
อันนี้คือน้ำจุลินทรีย์
ใช่ค่ะ
ครับตอนนี้พื้นที่ก็คือโดดเด่นในด้านของการปรับปรุงบำรุงดินก่อน
อืม
ทุกพื้นที่อะครับถ้าไม่ปรับปรุงบำรุงดินลักษณะแบบนี้ครับการเติบโตของต้นไม้เนี่ยยาก
อืม ถูก อืม
เราก็จะมีการห่มฟาง
สามารถปลูกต้นกล้าในถาดหลุมได้เลย
อืม
นะครับ นี่คือสิ่งที่เราใช้เขาเรียกว่าในพื้นที่ที่เรามีอยู่แล้ว
อืม
นะครับอย่างที่วัวเราไม่มีใช่ไหมครับเครือข่ายเราเลี้ยงวัวเราก็ไปหาได้นะครับเครือข่ายเรามีโรงสีเราก็ไปเอาแกลบมาอย่างเงี้ยครับซึ่งมันไม่ได้ยาก
อืม อืม
นะครับ
แล้วพอมันย่อยมันย่อยเหลืออย่างนั้นเลยใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะเราต้องตักใส่กระสอบแบบนี้ไว้
โอ้โห ร่อนไหม
ยังไม่ร่อนค่ะเราต้องใส่กระสอบแบบนี้ไว้ประมาณ1
เออ
เดือนกว่า
อ่า
ถึงจะ5 เดือน6 เดือนก็ช่างยิ่งดี
อืม
เพื่อใส่ไว้ให้เขาคลายความร้อนแล้วให้เขาย่อยสลายแล้วเราถึงจะเปิดปากเพื่อมาซีลแพ็คใส่ถุงแบบนี้
อืม อืม อืมตอนนี้ไม่มีความร้อนแล้ว
ค่ะไม่มีความร้อนแล้ว
อ่า
สามารถเป็นดินปลูกได้เลยครับลงกระถางได้เลยครับ
อันนี้ใช้เป็นดินปลูกเลยหรือว่าใช้เป็นส่วนผสม
ผสมค่ะ
ครับ
ค่ะใช้ผสม
อ๋อ อืม กองนี้ได้กี่ถุงเนี่ย
ก็
70ขึ้นครับประมาณ20ได้
อ่า
นะครับเพราะถุงประมาณแค่นั้นเอง บางคนเขาไม่มีพื้นที่ใช่ไหมครับด้านใน
อืม
แต่อันนี้เราทำเป็นเหมือนอยู่ในสวนเราจะต้องกระสอบ
อ่า
เนี่ยตรงนี้เขาก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งฐานในการเรียนรู้เป็นพื้นที่
จริงแล้ว
อืม
ฝึกหัดครับ
เราต้องเช็คความชื้นด้วยค่ะ
เหรอ
ว่าเรากำแล้วเนี่ย
อืม
น้ำ